สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับวันนี้เป็นเกียรติสุดๆไปเลยครับได้เจอกับพี่เผ่าเพชรครับ
ครับ สวัสดีครับ เพชรเผ่าเพชรครับ
สวัสดีครับเรารู้จักพี่เขาผ่านการดูซีรีส์เป็นหลักแล้วกันโอ้มีซีรีส์หลายเรื่องเลยที่ผมดูจากคุณน่ะแน่ๆต้องทุกคนน่าจะรู้จักผ่านสาธุ
ครับ ครับผมก็ถือว่าเป็นผลงานล่าสุด
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ถามว่าตอนนี้ดีกว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับพี่
ก็เพิ่งถ่ายสาธุจบไปได้ประมาณเดือนหนึ่งนี้เองครับเนี่ยผมยังไม่ขึ้นเลยครับคิ้วยังไม่ขึ้นเต็มเลยครับ <laughs> กำลังรอเลี้ยงผมเลี้ยงคิ้วอยู่ใช่
ก็คือสาธุสอง
เพิ่งเสร็จหมาดๆเลยสาธุสองใช่
กำลังจะคลอดประมาณเดือนไหนครับพี่
เอ่อตามไทม์ไลน์ของ Netflix น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนธันวาหรือกลางเดือนธันวาเลยคือเป็นเรื่องสุดท้ายของปีเป็นแบบโปรเจกต์ที่ปิดปีเขาเพิ่งมีแถลงข่าวไปเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนว่าแบบจะปิดปีด้วยโปรเจกต์สาธุสองครับ
ก็คือ อ่ะ แต่จริงๆแล้วในชีวิตจริงครับคือเขาไม่ได้เหลืองห่มเหลืองขนาดนั้นนะคือจะมีสไตล์ในการแต่งตัวค่อนข้างเยอะมากๆคือจริงๆเท่าที่เจอมาก็คือเจอตามอีเวนต์
ใช่ใช่ ครับครับ อ่าเราเคยเคยเจอกันอีเวนต์
สองสามครั้งแล้วซึ่งแบบสไตล์เท่มากครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครั้งหนึ่งเจอที่เบียโล
อ๋อใช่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 
ใช่ปาไคแอดและอีกครั้งหนึ่งก็คือเจอที่น่าจะเป็น Johnnie Walker Blue Label
จอห์นนี่วอลเกอร์อ๋อใช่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 ครับ
ใช่ไหมซึ่งวันนี้ก็เลยอยากจะขออนุญาตมาถามเกี่ยวกับเรื่องสไตล์นิดนึง
ครับเป็นเกียรติมากฮะ
<laughs> จริงๆผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้เกิดมาแล้วแต่งตัวแบบนี้เลยตั้งแต่แรก
<laughs> จริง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 
ก่อนหน้านี้แต่งตัวเป็นแนวไหนอย่างไรไล่ไทม์ไลน์ได้ไหมพี่เด็กๆเป็นยังไงบ้างฮะ
มัน ได้ ได้ครับเด็กๆก็ผมเริ่มจากแบบว่าเป็นคนที่ชอบเล่นบาสเป็นนักกีฬาบาสโรงเรียนเราก็จะคุ้นชินกับความเป็นฮิปฮอปแล้วก็ด้วยความแบบว่าเราเกิดปีแบบช่วง เก้าสิบ อย่างเงี้ยตอนแบบเด็กๆปี สองพันยุคสองพันเนี่ยเพลงฮิปฮอปมันก็มามากแบบ Eminem เอย fifty Cent เอยอะไรอย่างเงี้ยดู Ludacris อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราก็จะอินฮิปฮอปช่วงนั้นก็จะเป็นเด็กฮิปฮอปที่แบบว่าต้องใส่เสื้อยืด สามเอ็กซ์
ตัวใหญ่
แอลเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยกางเกงแบบขาใหญ่ๆหลุดตูดเท่านั้นพอใส่หมวกก็ต้องแบบปัดเป๋อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ๆแล้วมี bling bling
เออมี bling bling สร้อยใหญ่ๆใดๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อันนี้คือสไตล์สมัยเด็กๆเลย
สมัยเด็กๆเลยตั้งแต่ที่แบบคิดว่าเออเราเริ่มรู้จักการแต่งตัวหรืออยากที่จะแต่งตัวแบบว่าเป็นตัวของตัวเองอ่ะมันเริ่มจากฮิปฮอป
อ่า มันเกิดจากการที่เราเล่นกีฬาด้วย
ใช่ครับแล้วมันก็คงเป็น
อ่า
culture คุ้นชินเพราะเราก็ดูบาสดูอะไรพวกนักบาส เอ็น บี เอ เขาก็แต่งตัวกันแบบนั้นในยุคนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเฮ้ยอยากเท่เหมือนไอดอลเรานู่นนี่นั่นมันก็ต้องตามนั้นก่อน
เข้าใจ อ่ะแล้วเปลี่ยนจากฮิปฮอปเป็นอะไรต่อครับ
พอหลังจากฮิปฮอปก็คือแต่งมาจนถึงมัธยมเลยเข้ามหาลัยเนี่ยแต่มหาลัยผมว่าทุกคนยุคนั้นมันน่าจะแบบขาเดฟอะ
ใช่ใช่ใช่ยุค
เราต้องผ่านขาเดฟมา
ยุคขาเดฟยุคนูดดี้
ใช่ใส่ขาเดฟแล้วก็แบบเสื้อยืดผ้าบางๆคอกว้างๆตัวใหญ่ๆแบบมีความเซอร์ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใส่แต่
อ่า แนวพี่ตูนบอดี้สแลม
เออใส่รองเท้าหนังเท้าบูทอะไรอย่างเงี้ย Timberland อะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นแบบนั้นไปอยู่แป๊บๆหนึ่งที่ผมเลือกที่จะใส่ขาเดฟกับบูทอะน่าจะเป็นเพราะพี่เป้อารักษ์ครับ
อ่า
<laughs> ใช่ก็แต่เคยเจอพี่เป้กันอยู่บ้างเนี่ยสวนสวนกันบ้างในวงการนะครับใช่ก็จะเป็นพี่เป้ตอนนั้นแล้วก็หลังจากนั้นผมก็เริ่มเข้าวงการบันเทิงในการแบบประกวดร้องเพลง
อ่า ครับผม ครับ
เวที เค พี เอ็น แล้วพอเราไปเป็นตรงนั้นอ่ะมันก็จะแบบเหมือนมีคนมา grooming เราใช่ให้เราแบบใส่แบบนั้นแบบนี้หาสไตล์ให้เราอันนั้นก็น่าจะเป็นเหมือนแบบจุดเริ่มต้นแรกๆที่ทำให้เราได้แบบลองแต่งตัวอะไรที่มันหลากหลายขึ้นหรือว่ากว้างขึ้น
มีอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยน turning point ไหมครับแบบคุยกันเล่นๆก็คือมีจุดที่แบบเริ่มเล่นละครเล่นซีรีส์เล่นอะไรแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าครับใช่อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็ คือมันก็คาบเกี่ยวกันคือพอหลังจากก่อนที่จะผมจะไปเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งก็คือ Diary t u s i ซึ่งตอนนั้นนะผมจะต้องเอ่อเปลี่ยนลุคเยอะมากต้องทำสีผมซีซั่นแรกก็คือต้องทำผมสีทองกดหัวทองแบบอยู่ครึ่งปีอะไรเงี้ยตลอดแล้วเติมตลอดคนดำไม่ได้อะไรเงี้ย
โอ้โห โอ้โห
เออแล้วยุคนั้นแบบแฟชั่นเกาหลีมันก็เริ่มมาแรกๆแล้วเราก็ไปอินกับเออศิลปินคนหนึ่งก็คือ G-Dragon เราก็แบบโห inspire มากแบบผู้ชายคนนี้คือแบบว่าเอาเสื้อผู้หญิงมาใส่ก็ได้เขา mix and match ยังไงเขาก็ดูเป็นเขาอ่ะก็เลยแบบเฮ้ยชอบมากผมก็เลยพยายามที่จะมีเขาเป็น reference ในการแต่งตัวนอนพอหลังจากยุค เค พี เอ็น ขึ้นมามาเป็น G-Dragon เนี่ยตอนนั้นก็ยาวมาเป็นอีกเกือบสิบปีครับที่แบบพยายามแต่งแบบว่าให้แบบ
มีความ feminine หน่อย
เออมีความ feminine ใช่ผมก็ลองแบบเดินเข้าโซนเสื้อผ้าของผู้หญิงว่าแบบเอ้ยแจ็คเก็ตตัวไหนที่เราพอใส่ได้ที่เป็นทรงผู้หญิงเพราะแบบสมัยก่อนเหมือนแบบของผู้ชายมันจะไม่ค่อยมีที่เป็น crop crop อ่ะมันก็จะหายากมากถ้าเกิดเราอยากใส่
ๆขอบขอบ
crop เราก็ต้องไปดูโซนผู้หญิงหรือแบบขากางเกงตอนนั้นมันก็ยังจะยังแบบไม่ค่อยมีขา flare อะไรเงี้ยเราก็จะไปมองหากางเกงขา flare ของผู้หญิง
เฮ้ยคุณมาก่อนการนะเนี่ย
อ่ะใช่ใช่ผมเอยผมไม่อยากจะพูดอย่างนั้นผมว่าผมตาม G-Dragon มั้งเพราะยุคนั้นอ่ะคนไทยอ่ะยังไม่แต่งแบบนี้แต่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็แต่งตาม
จริง เริ่มละ
G-Dragon หมดเลยนึกออกไหมอะไรเงี้ยแต่ผมอ่ะดันไปรู้จักเขาเร็วมั้ง
เออใช่ใช่ใช่ ก็แปลว่าต้องมีกระเป๋าผู้หญิงอยู่ในคลังของการแต่งตัวด้วยเด็
อะไรประมาณนั้น กระเป๋าผู้หญิงเหรอเคยมีเป็นแบบกึ่งกึ่งกระเป๋าผ้าแบบเป็นขนมิงสีดำอ่ะแต่เป็นขนมิงสีดำอ่ะเออเราก็เราก็สะพายอ่ะ
จริงเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะ ก็เท่นะ
ในในในจีน่าจะมีอยู่นะต้องไป search ดู
ซึ่งมันต้องเป็นแบบอันช็อตๆหน่อยว่าถึงจะน่ารัก
ใช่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 อะไรอย่างเงี้ยคือผมก็แบบลองสนุกไปเรื่อยอะครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ จังหวะนั้นผมว่ามันต้องเป็นการทุ่มทุนการซื้อของละมีเสื้อผ้าตัวไหนในยุคนั้นที่แบบแพงสุดในชีวิตมาที่ซื้อตัดสินใจ่ซื้อ
อืมอืม เอ อแต่ก่อนผมอ่ะไม่ได้อินกับแบรนด์เนมมากแล้วก็ไม่ไม่ได้มีแบบว่ากำลังทรัพย์พอด้วยแต่พอเริ่มทำงานแรกๆมันก็เริ่มมีเงินเก็บมีอะไรแล้วด้วยความที่เราเห็นจีแล้วก็บางทีก็จะค่อนข้างแบรนด์เนม
ก็เขาแกลมทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออจัดมากโอเคแรกๆที่ผมไปเสียเงินแล้วแพงที่สุดในชีวิตที่เคยซื้อมาก็คือรองเท้าของ Yves Saint Laurent ที่เป็นบูทมันจะมีความแบบคาวบอยหน่อยอะไรเงี้ยใช่แหลมๆเป็นหนังกลับแล้วก็มี
ส้นสูงๆหน่อย อ่าแหลมแหลม ทุกวันนี้ยังใส่อยู่ปะทุกวันนี้ยังเก็บไว้ไหม
อยู่ในกล่องเก็บ
ไม่ใส่เลยเหรอ
คือน้อยน้อยมากครับอาจจะต้องแบบเลือกหน่อยแต่ก็ใส่นะเพราะว่าทุกวันนี้พอเรากลับมาแต่งวินเทจมันก็เอาไป adapt ได้ในในในบางทีเวลาที่วันไหนเราใส่แบบว่าขา
อ่า
flare สีดำอะไรเงี้ยเราก็จะใส่โอเคหยิบบูทมาใส่อันนั้นมันเหมือนเป็นแบบแบรนด์เนมชิ้นแรกที่เราซื้อให้ของขวัญตัวเองด้วยเราก็แบบอยากจะเก็บมันไว้อะยังไงเราก็ไม่ขายถึงต่อให้เราไม่ใส่เราก็ไม่ขายผมเป็นแบบมีความชอบเรื่องราวของสิ่งของด้วยมั้ง
ที่ซื้อมาด้วย
ที่ซื้อมาด้วยใช่เราจะผูกพันกับอะไรบางอย่างที่แบบเราตั้งใจซื้อมันมาหรืออะไรมันมาเออ
อ่าแปลว่าจะไม่ขายของที่ซื้อเลยเหรอ
ใช่ใช่ น้อยมากครับอาจจะแบบเป็นอันที่แบบอารมณ์ชั่ววูบอะอาจจะมีขายผมเคยก็ใส่แบบ Balenciaga ไอ้คู่ใหญ่อะมันชื่อรุ่นอะไรอะ
อ่ะ
Triple S
Triple S
เออแค่นั้นแหละอันนั้นสุดท้ายก็คือแบบไม่ไหวก็ต้องแบบขาย
เราจุดไหนที่พลิกระหว่างการเป็น G-Dragon ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ G-Dragon นะทุกคนนะ
ครับ
จาก G-Dragon มาเป็นสไตล์นี้หรือหรือมีก่อนหน้านี้อีกปะ
อ่าฮะ ไม่มีแล้วเพราะว่าแต่งเป็นแบบอย่างนั้นน่าจะแบบสิบปีได้ครับแต่ว่าผมรู้สึก
อืม
happy แล้วก็ฟินมากนะกับการที่ผมได้แบบพยายามที่จะเป็นแบบอย่างนั้นหรือแบบเออเพราะว่ามันทำให้เรา
Feminine หน่อยๆ
mix ได้เก่งขึ้นเยอะมากอะด้วยแบบ silhouette ของเสื้อผ้าหรือสีหรืออะไรก็ตามผมรู้สึกว่าแบบผมได้การ mix and match มาจากตรงนั้นเยอะมาก
จาก G-Dragon คือเอางี้เปิดรูป
จาก ใช่
G-Dragon แล้วแต่งตามเลยปะหรือว่าไม่
บางลุคที่เราชอบมากเราก็จะพยายามแต่ว่าเราก็อาจจะแบบไม่ได้ใช้แบรนด์เดียวกับเขาแต่ว่าก็อาจจะไปถึงใกล้เคียงแบบทรงคล้ายๆกันสีคล้ายๆกันอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่ะแต่ใกล้เคียง เอ่อแต่เขาเป็นคนที่แต่ง crop มาตั้งแต่แรกแล้วอะ
ใช่ใช่
ขาม้ามาตลอด
ใช่เขาสุดยอดมากทุกวันนี้ก็ยังแบบล้ำอยู่
เออเขาเทพ
<laughs> แต่ผมก็ปล่อยเขาละ
เก้าอี้ที่บ้านคือเขาแพงกว่าบ้านผมทั้งหลังอะ
โอ้ยครับใช่แค่เก้าอี้ตัวเดียวใช่ใช่เขาเหมือนเขาสะสมงาน art อะไรอย่างนี้ด้วยมั้งเขาจะเป็นแบบพวกอย่างนั้นนะฮะ
เออ เราทำไมถึงผันตัวจากความ glam ความ feminine มาสู่ยุคนี้ที่เรียกว่าอาจจะ
อือฮึ
workwear ได้เลยนะ
ใช่ใช่ผมพยายามนึกว่ามันเริ่มจากอะไรอยู่นะมันก็คงจะเป็นการมองหาเสื้อผ้าไปเรื่อยๆแหละมั้งครับจนมาเห็นว่าเออวินเทจเนี่ยมันก็เท่เว้ยหรือแบบของมือสองเนี้ยมันก็เท่หรือแบบ classic menswear มันก็มีอะไรที่แบบมันไม่ตะโกนแล้วอ่ะมันมีความสวยงามของมันด้วยแบบ silhouette ของมันด้วยผ้าด้วย cutting ด้วยอะไรเงี้ยเราเพิ่งมารู้ว่าอ๋อถ้าเสื้อผ้านอกจากการที่แบบให้แบบเหมือนแต่งแบบตะโกนให้เห็นชัดๆกับการที่ว่าลดทุกอย่างให้มันเล็กลงน้อยลงแต่ว่ามันยังแบบสวยงามแล้วยังตะโกนในในในสิ่งที่แบบบางคนเท่านั้นที่จะรู้อยู่อ่ะมันก็เท่ไปอีกแบบทุกอย่างผมมันค่อยๆแบบมินิมอลขึ้นจากที่เยอะๆมันก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงอะไรเงี้ย accessory จากแต่ก่อนก็ต้องเยอะมันก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงจนรู้สึกว่าแบบการน้อยนี่มันคือถ้าไป
สบายตัว
มันสบายตัวเออมันมันคล่องตัวมันสบายตัวแล้วรู้สึกเป็นตัวเองกว่าด้วยในบางมุมบางบางทีเหมือนแบบเราพยายามที่จะแบบแต่งตัวให้ดีอยู่ตลอดมันก็เรื่องนึงมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่พอถึงจุดหนึ่งผมไม่ได้พยายามแต่งตัวให้ให้ใครมาชมผมแล้วหรือแบบแต่งตัวพยายามเพื่อให้คนอื่นมองว่าเราดูดีแต่มันเป็นการที่เราเราแต่งแล้วเราแสดงตัวตนของเราออกมาแบบนั้นจริงๆว่าจริงๆเราเป็นคนแบบ
อ่า
simple อะแค่รู้สึกว่าพอบางอย่างมันน้อยลงมันก็มีความสุขขึ้นเหมือนกัน
ถ้าเปลี่ยนจาก feminine ความเป็นแบบเอ่อ glam ประมาณหนึ่งมาหาวินเทจมันต้องแบบลึกประมาณหนึ่งเลยนะเพราะวินเทจมันคือของเก่าที่เราต้องแบบเข้าใจมัน
อือฮึ อืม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 
ตอนเลือกซื้อก็ต้องแบบดูปีดูรุ่นดู
เออเออใช่ใช่
มันดูห่างไกลจากก่อนหน้านี้เออใช่
จากสิ่งที่ผมใช่เออผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอะไรหรือแบบมันอาจจะเป็นลุคที่ผมพยายามจะเปลี่ยนด้วยมั้งเพราะเหมือนถ้าผมยังเป็นลุคแบบเกาหลีแบบว่าแต่งตัวจัดๆแบบนั้นอยู่เหมือนทุกคนก็จะจะมองผมในบทบาทของไดรี่ตุซี่ที่เป็นการ์ดที่เหมือนกับว่าหลายๆคนจะไม่ได้รู้จักว่าผมเป็นคนแบบไหนแต่เขาจะรู้จักผ่านบทบาทของงานอันนั้นเพราะว่ามัน popular มากมันได้รับการยอมรับมากพอผมยังเป็นแบบนั้นเขาก็นึกว่าชีวิตจริงผมผมก็อาจจะเป็นแบบ แอล จี บี ที หรือแบบเป็นคนที่แบบสดใสร่าเริงเป็นคนตลกแต่จริงๆแล้วผมเป็นคนที่แบบโคตร introvert เลยแล้วก็แบบเงียบๆชอบอยู่สงบสงบชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้คุยกันคือแทบจะไม่เข้าเมืองเลยอยู่แถวบ้านตลอด
จะอยู่แถวบ้านใช่จะไปบ้านเพื่อนบ้านตัวเองบ้านญาติคือเข้าก็เข้าบ้างเข้ามาดูหนังเข้ามาซื้อหนังสือเข้ามากินข้าวอร่อยๆอะไรเงี้ยแต่แบบจะเป็นคนที่ไม่ชอบไปในที่ที่แบบคนเยอะๆหรือแบบเทศกาลเขาไปไหนกันแบบอืมไม่ไป
คนเยอะ แต่ตอนนี้คุณดังมากแล้วนะเดินไปไหนในห้างก็จะมีคนทักป่ะต้องมีอยู่แล้วแหละ
โอ้ยไม่หรอกครับ ก็มีก็มีบ้างแต่ด้วยความที่ว่าผมเปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆมั้งอย่างพอผมไว้หนวดอย่างเงี้ยคนก็จำผมไม่ได้ว่าผมเป็นเป็นพระเอกชัยในสาธุอะนึกออกมาเออถ้าเกิดแบบผมยังเดินแบบว่าไม่มีคิ้ว ไม่มีผมอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะจำได้ <laughs> เปลี่ยนลุคนิดหน่อยอะไรเงี้ย
มีผมหน่อยแล้วอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยคนบางทีเขาก็อาจจะแบบไม่ได้แบบคุ้นชินขนาดนั้น
มาพูดถึงความเป็นวินเทจแล้วกัน ผมคิดว่าวินเทจเนี่ยจริงๆ
ครับ
ถ้าเกิดเรา dig deep ให้ลึกอะผมเชื่อว่ามันแพงกว่าเสื้อผ้าแบรนด์เนมบางอันอีกอะ
ก็จริง
มีตัวไหนที่ลงทุนซื้อแบบจริงจังแล้วแบบแพงมากๆในชีวิตได้ปะจำได้ไหม
มีเป็นนี่แหละแค่นาฬิกา Cartier Vintage แค่นั้นแหละ
อันนี้เลย Cartier
คือเหมือนกับเราชอบ Vintage ซึ่ง Vintage มันก็จะแบบเราเนี่ยเราต้องไปดูว่า Vintage แต่ละปีแต่ละอะไรอ่ะมันก็จะแบบเหมือนจะมี range ของมันประมาณนึงคือแบบตัว Vintage ที่แพงกว่าตัวเนี้ยถามว่ามีไหมมันก็มี แต่อันเนี้ยมันก็คือเป็นแบบ Vintage เริ่มต้นเท่าที่ผมจะ happy กับมันได้แล้วก็จ่ายมันได้ แล้วยังสบายใจอยู่ ก็เริ่มมาจากตัวเนี้ยใช่เริ่มมาจากนาฬิกา Cartier Vintage ซึ่งถ้าแบบเป็นตัวในห้างแบบตัวใหม่อย่างเงี้ยผมก็จะเฉยๆเพราะมันจะใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยทรงมันจะไม่เหมือนกันมันก็จะแบบ
อ่าใช่ใช่
detail เล็กๆน้อยๆที่แบบว่าสมัยก่อนที่มันแบบเริ่มมาจากแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบอิน
เราต้องอ่านเยอะเหมือนกันนะเพราะว่ามันต้องเข้าใจว่าแบบมันมีแท้งหลุยแท้งธรรมดาแท้งที่แบบว่าไปเวอร์มิล
หรือเยอะวะ อ่าอ่า ใช่ ผมก็คงดูจากชาวชาว YouTube ทั้งหลายยูทูบเบอร์ที่พยายามผลิตคอนเทนต์ให้คนอย่างพวกเราดูเนี่ยแหละครับผมก็เสพหลายหลายช่องอยู่เหมือนกันแหละว่าง่ายๆใช่ช่องคุณบิวก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ผมเสพอยู่แล้วฮะ
เออ ขอบคุณครับ
ครับผม
<laughs> ถ้าเกิดนาฬิกาเป็นตัวหนึ่งที่แบบทำให้คุณกระโดดเข้ามา
ใช่ผมว่าเออเป็นสิ่งแรกเลยเริ่มที่แบบเริ่มวินเทจก่อนที่จะซื้อเสื้อผ้าอีกผมเริ่มจากนาฬิกานี่แหละ
มีตัวล่าสุดไหมที่เพิ่งจัดมา
ก็ตัวนี้
คือตัวนี้เลย
วินเทจอ่ะครับใช่ French Workwear จาก
ตัวนี้คือ Workwear
Memory Band
ไม่ค่อยเห็นคนแต่งตัวอะไรประมาณนี้นะในประเทศไทย ผมว่าโอเคมีแหละ แต่ว่าเราจะไม่เห็นแบบทั่วๆไป
ทั่วไปใช่ไหมก็ก็น่าจะจริงนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมชอบสไตล์นี้ด้วยมั้งผมรู้สึกว่าคนไม่ได้แต่งเยอะผม
ใช่ If you know you know
ใช่ใช่ผมจะชอบแบบอะไรที่แบบน้อยๆไม่ต้องตะโกนแต่ถ้ารู้ก็จะรู้แล้วก็แบบคือเมื่อก่อนผมเป็นคนแต่งตัวตามเทรนด์ด้วยมั้งแต่พอทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบผมไม่ตามอีกแล้วผมวิธีคิดต่อไปนี้คือแบบซื้อทุกอย่างที่แบบผมจะใส่ไปจนผมแก่ตายอ่ะ
โอ้ว้าว
จริงๆนะผมผมแบบรู้สึกแบบนั้นไปแล้วไอ้พวกเนี้ยแล้วผมจะมีความสุขกับมันเนี้ยพอมันเวลามันผ่านไป ห้าหก ปีอย่างเงี้ยผมก็จะเริ่มมีความสุขที่แบบเอ้ยมันอยู่กับเรามา ห้าหก ปีแล้วแต่มันจะอยู่ต่อไปอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะทุกอย่างครับเสื้อกางเกงรองเท้าอะไรเงี้ยผมจะแบบชอบวิธีคิดแบบนี้ไปแล้วว่าแบบไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอย่างหรือตามเทรนด์ทุกอย่าง
มาพูดถึงวิธีการเลือกซื้อของนิดนึงแล้วกันครับว่าเสื้อผ้าหลายๆอันที่คุณเลือกซื้อเนี่ยจริงๆจะต้องมานั่งนึกก่อนไหมว่ามันสามารถ
ครับ
mix and match กับของที่บ้านได้ด้วย
ตอนแรกๆก็นึกนะฮะแต่ผมมาเจออย่างหนึ่งที่ว่าพอเราซื้อไปเรื่อยๆอ่ะเราแค่ชอบบางอย่างของของมันในถึงสไตล์ของเราตอนนี้โทนสีสไตล์ความเป็นเทรนอะไรเงี้ยเรากลับมาดูอีกทีแล้วเราลองใส่ดูอ่ะมันกลับดูแบบ mix ได้ไปซะหมดเลยอ่ะตอนแรกเราเคยคิดว่าอ๋อเราคงจะซื้ออันนี้มาใส่กับนี้เนื้อเสื้อตัวนี้ใส่กางเกงตัวนี้แต่จริงๆแล้วพอหลังๆมาเนี้ยไม่ได้คิดตรงนั้นเพราะว่ามันมา match กันได้หมดเลยด้วยอาจจะว่าผมอาจจะมีความชอบบางอย่างที่แบบผมรู้แล้วว่า
ใกล้ๆกันหมด
เออแบบเนี้ยผมชอบยังไงมันก็ match บนล่างเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแฟชั่นขนาดนั้นคือมันไม่ตามเทรนด์
ใช่ อาจจะอาจจะแบบนั้นด้วยมั้งครับ
อยากให้ฝากนิดนึงถึงคนที่แบบกำลังอยากจะเข้ามาแต่งตัว จริงๆแล้วผมว่าผู้ชายหลังๆแต่งตัวดีขึ้นมาก
วัวครับสนุกใช่ใช่แบบเป็นเดินงาน Made by อย่างเงี้ยผมเห็นคนแต่งตัวเท่ๆดีๆแล้วผมมีความสุขมากเลยอะผม
ๆเอ
แค่ไปยืนดูเขาแต่งเดินดูเขาแบบแล้วก็มองหน้ากันยิ้มให้กันแค่นี้ก็แบบเออมีความสุขแล้วอะมันเป็นความสนุกของคนแต่งชอบแต่งตัวเนาะ
เท่แล้วอะ ใช่แต่ว่าผมว่ายังเชื่อว่ายังมีผู้ชายบางท่านละกันที่แบบเออยังรู้สึกกล้าๆกลัวๆในการเข้ามาแต่งตัว
อืม
มีอะไรที่อยากแนะนำไหมครับเพราะว่าผมว่าคุณไปสู่จุดสูงสุด
<laughs> จริงอะสุดเลยอ่ะ
แล้วกลับลงมาหาจุดที่แบบ balance ที่สุด
แบบตลอดกาลแบบว่า timeless แล้วอะเออ
เออ แต่นี่มันคือสูงสุดแล้วนะ G-Dragon เนี่ย
ก็ก็คงจะอย่างนั้นนะ <laughs> สุดกว่านี้คือไปอวกาศ เออโห ผมไม่รู้ว่าผมจะแนะนำอะไรแบบเท่าไหร่เลยครับเพราะผมไม่ได้เป็นแบบคนที่มีความรู้ผมมีแต่ความชอบผมเลยรู้สึกว่าแบบถ้าอยากจะแนะนำอ่ะผมอยากให้ทุกคนแบบหาความชอบของตัวเองให้เจอมากกว่าว่าแบบผมรู้สึกว่าแบบไม่ว่ามันจะเป็นสไตล์ไหนก็ตามอ่ะมันคือความชอบส่วนตัวล้วนๆอ่ะแล้วมันจะทำให้เสน่ห์ของคุณออกมาหลังจากที่คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากกว่าครับบางคนแบบว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองชอบแบบไหนหรือใส่เสื้อผ้าแบบไหนแล้วมันเหมาะสมกับร่างกายเราอ่ะเราก็แค่ลองดูครับเริ่มจากแบบของวินเทจก็ได้หรือของมือสองที่มันถูกๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบแบรนด์เนมก็ได้แต่ถ้าคุณมีความสุขที่จะซื้อแบรนด์เนมคุณก็ใส่แบรนด์เนมก็ได้ครับแต่สุดท้ายมันก็คือการลองอ่ะเราเป็นเหมือนแบบหุ่นตัวหนึ่งที่แบบมีเอาคนเอาเสื้อผ้ามา
อืม
fitting ซึ่งก็คือเราเองแล้วเราก็แค่พอ fitting เสร็จเราก็ส่องกระจกว่าเรามองตัวเองแล้วเรารู้สึกชอบตัวเองไหมอันนั้นคือแบบพื้นฐานของกับการแต่งตัวเลยแหละและการที่จะแบบทำให้ตัวเองมีเสน่ห์หรือ shiny ผมรู้สึกว่ามันต้องเริ่มมาจากข้างในของตัวเองหมดเลยต้องแบบ
อืม
respect ตัวเองรักตัวเองเข้าใจตัวเองค่อย represent สิ่งเหล่านั้นอ่ะมันออกมาผ่านเสื้อผ้าครับ
อ้าวแล้วจะหาสไตล์ไงอะคุณ
อย่างที่บอกลองไปเรื่อยๆฮะอ่ะเริ่มจากดูก็ได้ดูจากอ่ะดูจากคุณบิวไปก่อนคุณบิวแต่งประมาณนี้อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะลองดูโอเคเสื้อเชิ้ตลายทางแบบว่าปกมีกระดุมติดอันนี้พับแขนเสื้อเท่านี้คุณก็ลองใส่แบบนั้นดูก่อนว่าคุณรู้สึก
เฮ้ยขอบคุณครับ
comfortable กับกับลุคแบบนี้ไหมถ้าคุณไม่ comfortable คุณก็ลองหาเปลี่ยนอื่นๆมันต้องค่อยๆลองเท่านั้นเลยครับผมรู้สึกว่าแบบสไตล์มันเป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆลองค่อยๆเรียนรู้แล้วมันก็จะค่อยๆเติบโตไปตามช่วงอายุอย่างที่เราเคยคุยกันตอนแรกๆด้วยว่าแบบมันจะ develop ไปเรื่อยๆผมก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายผมตอนแก่กว่านี้ผมจะไปแต่งอยู่แบบไหนเป็นสไตล์ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะไม่ได้หยุดแค่ตรงนี้ก็ได้ไม่เออ
เปลี่ยน ค่อยๆย้ายไป ใช่ใช่ จริง เอออาจจะไปไกลกว่านี้
เออหรือน้อยลงกว่านี้เรื่อยๆก็ได้
เออจะเป็นไปได้ทั้งสองแบบต่อไปอยากจะให้ฝากผลงานครับผมเชื่อว่าทุกคนรอดูมากๆซึ่งผลงานที่ว่าคือ
ผมก็ไม่รู้ ครับ ก็คือสาธุสองครับผมก็เป็นซีรีส์ที่หวังว่าทุกคนจะคนไทยทุกคนจะรอคอยกันตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นซีรีส์ไทยเรื่องเดียวที่แบบได้ทำภาคต่อจากทาง Original Netflix นะฮะก็ยังไงก็ฝากให้ทุกคนรอติดตามปลายปีครับอาจจะนานนิดนึงตอนนี้คือพวกเราก็ถ่ายทำกันเสร็จแล้วแต่อยู่ในช่วงแบบว่า production ละการตัดต่อลงเสียงใส่
ตัดต่อ
sound ประกอบอะไรอย่างนี้ผมว่ามันสนุกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจกว่าภาคหนึ่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยฮะ
ภาคหนึ่งก็เร้าใจแล้วนะอันนี้เร้าใจกว่าอีกเหรอ
ครับเหมือนแบบสเกลมันจะแบบใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
อ่าได้ข่าวว่ามีแบบตัวละครใหม่ๆเข้ามาอีกเต็มเลย
อ่าครับก็มีตัวละครใหม่ๆเข้ามาอีกหลายท่านด้วย
ฝาก ไอ จี นิดนึงครับ ไอ จี เดี๋ยวผมขึ้นของพี่เผ่าเพชรไว้ข้างล่างฝาก ไอ จี ครับ
ครับผม ไอ จี ก็เอ่อเผ่าเพชร underscore demon ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับวันนี้สำหรับ
โอเคฮะ
คลิปที่แบบน่าจะทำให้ทุกคนได้เข้าใจคำว่า styling มากขึ้นแล้วกันผมเชื่อว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราต้องซื้อของแพงหรือของถูกผมว่ามันเกี่ยวกับว่าเราซื้อแล้วเราได้ใส่มันในมุมมองที่เราชอบหรือเปล่ามากกว่า
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นลองครับอยากให้ลองเยอะๆแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องฟังผมหรือไม่ต้องฟังพี่เผ่าเพชรเยอะขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าให้เรื่องราวที่เราเล่ากันหรือที่ผมพูดและพี่เผ่าเพชรพูดเนี่ยเข้าไปอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วกันเราไปลองเอง
ครับ
ผมเชื่อว่าเสื้อผ้ามันเป็นความสุขในที่ได้ลอง
ใช่จริงครับผม
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ขอบคุณครับคุณบิวครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ลืมพูดสองเรื่อง
ครับ ครับเรื่องสำคัญครับก็คือเออผมทำแบรนด์เครื่องหอมอยู่แบรนด์หนึงนะครับชื่อคลายนะครับไปติดตามกันได้นะครับปกติก็จะเป็นเครื่องหอมเป็นแบบพวกเทียนหอม diffuser hand cream อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ล่าสุดกำลังจะแตกลายออกมาเป็นแบบว่าเออน้ำหอมฉีดตัวด้วยนะครับเป็น
อืม ครับ
perfume อันนี้เป็นตัวทดลองอยู่ครับหมายถึงว่าดีไซน์นี้ก็จะเป็นในนี้นะฮะ
อ่า แต่ว่าดีไซน์จริงๆนะออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละ
ใช่น่าจะเป็นแบบนี้เลยใช่ก็อย่างกลิ่นอันนี้ชื่อว่ากลิ่น Artemis ครับเป็นกลิ่นที่ผมดีไซน์เองเพราะว่าเหมือนกับว่าผมมีหุ้นที่ร้านเนี่ยห้าคนแล้วก็ต่างคนก็ต่างไปดีไซน์กลิ่นเฉพาะตัวที่แบบชื่นชอบของตัวเองมาห้ากลิ่นซึ่งกลิ่นที่ผมจะ
อ่า
represent ก็คือกลิ่นนี้คือกลิ่น Artemis ครับก็
ครับ Artemis
จะมีความแบบว่า woody leather หน่อยมีความแบบแป้งๆหน่อยเพื่อเอามา break down ความหนักของ wood กับ leather ให้มันแบบว่ากลมกล่อมขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่ก็เป็นกลิ่นที่ผมดีไซน์ขึ้นมาฮะ
อ่า แล้วก็อีกเรื่องนึงครับคือ
คาเฟ่ของร้านคลายเนี่ยครับผมอยู่ที่เชียงใหม่ลืมหมดทุกอย่าง อยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมก็ใครที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ก็ไปแวะทานคาเฟ่ได้ครับอยู่ที่นิมมานซอยห้าครับผม
<laughs> นิมมานซอยห้า มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วแหละผลงานของผมเอาเอาผลงานนอกจากสาธุแล้วกันปีนี้ผมก็จะมีผลงานน่าจะอีกสองเรื่องครับนอกจากสาธุก็อาจจะออกก่อนสาธุด้วยยังไงก็เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวรอติดตามดูอีกทีเพราะเขายังไม่ให้พูดครับก็อาจจะมีเป็นภาพยนตร์ด้วยเรื่องหนึ่งอะไรอย่างงี้โอเค
โอเค ขอบคุณมาก ๆเลยครับ
ขอบคุณคร
ขัอบคุณครับ
บ